สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม อยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ ทางช่อง YouTube นะครับผม นี่ก็มาทำภารกิจนะครับ เก็บเกี่ยววัตถุดิบทางด้านการเกษตร นั่นก็คือเม็ดข้าวครับพี่น้องนะครับ เกี่ยวข้าวเช่นเคยครับพี่น้องครับ ไปดากจักหน่อยนะ ข้าวเต็มครับ เต็มตู้แล้วนะครับ บัญชาการโดยอาจารย์เอกครับผม เอกปทุมราชเฮาครับ คันนู้นก็เต็มแล้วครับ มาแล้วนะครับ ผมว่า ย่างบูทางมาเลยครับ มันสิมีเส้นทางย่างทางข้างพุ้นนะครับ อันนี้เป็นป่าช้าครับผม มื้อนี้เกี่ยวอยู่ข้างป่าช้าครับ ต้องฟ้าวเกี่ยวครับ เดี๋ยวมันมืดก่อนนะครับผม หลังจากเสร็จนี่ครับ นี่เสร็จแปลงนี่เรียบร้อยนะครับ กลับมาลงฝั่งนี้ครับนี่ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ลงพุ้นละแม่นเมิดครับพุ้น ไปฮอดพุ้นนะครับ แม่นเมิดครับผม จนฮอดพุ้นละเถียงนาพุ้นนะครับ ของนาครับ ตัวนี้ของนานะครับ ก็มาลงนี่ต่อนะครับ หลังจากลงนี่เสร็จครับ ฝั่งพุ้นนี่ครับพี่น้อง <laughs> ก็ไปตะไกลเนาะ ฝากทาง ฝากป่ากล้วย ฝากหนองนาโมเดลไปพุ้นครับ ครับ ของเจ้าเดียวกันครับ ท่งนี้ของนาคือกันครับ อันนั้นก็สิเอาใส่รถไปขายนะครับ มื้อนี้อาจจะเลิกมืดเลิกค่ำนะครับ ปิดท้ายรายการด้วยข้าวเหนียวอีก 3 ไร่ครับ มื้อนี้นะครับ ก็มารอลุ้นกันครับผม ทางทีมงานเฮานะครับ สิจวดได้ส่ำใดครับ เมื่อวานจวดไป 33 ไร่ครับ เมื่อวานนี้นะครับ จัดไปแล้ว 33 ไร่ เป็นสถิติของทีมงาน ตั้งแต่เกี่ยวข้าวรถอุ้มมาครับ ได้ 33 ไร่ครับเมื่อวาน สำหรับมื้อนี้ก็เที่ยวแรกครับ ข้าวยังบ่ทันเต็มอยู่ เนื่องจากว่ามื้อเช้านี่เกี่ยวถ่ากันครับ เกี่ยวคันเดียวถ่า คันนี้เกี่ยวถ่าครับ เพราะว่าคันนู่นไปเกี่ยวข้าวเหนียวครับมื้อเช้า นี่แหละครับข้าว เม็ดงามครับ ข้าวปีนี้ แต่เสียอย่างเดียวครับ ผลผลิตได้หน่อยครับผม เม็ดข้าวสวย เนื่องจากว่าข้าวตายแล้งครับ ข้าวมันเหลือตายนะครับ อันนั้นก็กำลังเดินมาครับนู่น บูป่าบูดงมาครับ แล่นข้างป่าช้านะ อันนั้นป่าช้าครับ อันนี้ก็ไฮ่นี่งามครับ ข้าวไฮ่นี่งาม คิดว่าน่าจะเสร็จประมาณบ่าย 2ครับ บ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับ อีก1 ชั่วโมงครับเสร็จ เมื่อนี่แหละ ฟังนี่ นะครับหลังจากนั้นฟังนี่12 ไร่นี่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 โมงแลงครับเสร็จนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะดึกบ่มื้อนี้ เนื่องจากรถมื้อนี้แยกกันเกี่ยวรอบเช้าครับรอบบ่ายจังได้มาร่วมกันครับ เขาไหลดีขนาดครับ แต่ว่าเม็ดหญ้าก็พอปานกัน เม็ดหญ้าโอ้พี่น้อง อันนี้คือกำไรครับผม ถือว่าเป็นผลกำไรครับ ดอกหญ้าครับพี่น้องโอ้ยคุณ มันหลายแห่ง ใกล้จะหมดแล้วครับ หมดแล้วครับบัด มาแล้วครับขั้นนั้นมาแล้ว โอ้ยแม่งยังบุตอมหน้าตอมตาอยู่ มีหยังคาอยู่ในหันนี่บ่ คือไหลเลย หมดไป หมดแล้วบ่ เต้งหาไม้ให้เพิ่นนะเต้ง หาไม้เคี่ยให้เพิ่นนะ ลงเลย ดอกหญ้าหลายครับ หาไม้มาเคลียร์เขา เขามันมี เศษหญ้าครับผมเนื่องจากว่า เขามันตายแรงพี่น้อง โอ้ยังหลายครับ ไหลออกมา หมดแล้วบ่ หญ้าหลายบ่ บ่ไหลเลยได้ล่ะ ฮะ เดี๋ยวจีเศร้าออกอยู่ เรียบร้อยครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมก็สิลงไปเอาเศษ ดอกหญ้าออกครับผมมันหลายนะครับ เสร็จไปหนึ่งขั้นครับพี่น้อง การทายเข่าของทีมงาน เนี่ย อ้ายครับ คันนี้ก็สิหมดแล้วครับ <laughs> โอ้มันหลายแห้งครับผม นะครับนี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ ไป <laughs> ทีมงานว่าหอบถิ่มเฮ็ดหยังครับ เม็ดหญ้าก็ไปขายโลดพุ่นว่า เฮาก็ต้องกวาดต้องเกลี่ยแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามของเมล็ดข้าว นี่ เรียบร้อยครับ ก็ไปลงพุ่นวะนี่ ย่างอ้อมประเทศเลย ทีมงานผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับผมนะฮะ กับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดเฮาครับผม หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จั่งสิได้ไปจวดอยู่ทางบ้านกรวดเฮาเนาะ บ่ฮู้ว่าเฒ่าแก่ตินสิมีงานให้จวดหลายปานใดปีนี้ มารอลุ้นกันเอาครับ มารอเบิ่งกันเอานะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย